ในเมื่อแบบโลกมันก้าวหน้าแล้วเราเราสามารถนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ ในการทำงานของเราได้ ถือว่าได้แบบเรียนรู้อะไรใหม่ๆ แล้วก็ซึ่งเป็นแนวทางว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอย่างหนึ่ง
เออจากที่เราเนี่ยไม่กล้าที่จะเล่นกับมันหรือว่าไม่กล้าที่จะจับพอเราได้รู้ว่าวิธีการปฏิบัติของมันนะคะมันง่ายก็กล้าที่จะแบบเออน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ได้เห็นถึงความแตกต่างของการใช้โดรนแล้วก็การใช้คนนะคะในการฉีดพ่นมันทั่วถึงมากกว่าค่ะในการใช้โดรนในการฉีดพ่นสาร
รู้เกี่ยวกับ กฎหมายเกี่ยวกับการใช้โดรนแล้วก็รู้ว่าการใช้โดรนเนี่ยมันจะช่วยลดต้นทุนค่าค่าแรงงานพวกนี้ในการพ่นฉีดสาร
คือปัจจุบันเนี่ยภาคการเกษตรของไทยเนี่ยเนาะมันได้รับความเหมือนกับมันมีความท้าทายจากหลายอย่างอะ แต่ทีนี้สิ่งที่ที่เรา คำนึงถึงหรือว่าเป็นสิ่งประเด็นที่พูดถึงมากที่สุดก็คือในเรื่องของแรงงานของภาคการเกษตร กับการเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับที่ลดน้อยลงไปแล้วเราหาแรงงานยากมากในปัจจุบัน พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บเกษตรกรเนี่ยก็ต้องมีการปรับตัวสิ่งหนึ่งที่ที่จะนำมาได้ก็คือในเรื่องของการนำนวัตกรรมมาใช้นะครับ ทางคณะทรัพยากรธรรมชาติเองเนี่ยเราก็เห็นว่า มันก็น่าจะเป็นโอกาสที่ดีนะครับที่นักศึกษาจะได้มีโอกาสเรียนรู้ในเรื่องของประเด็นของเรื่องโดรนทางการเกษตรนี่แหละและจะดียิ่งขึ้นถ้ามีผู้เชี่ยวชาญนะครับหรือมีมืออาชีพเนี่ยมาช่วย ให้ความรู้กับนักศึกษาได้นะครับ
ส่วนใหญ่ชอบแบบไหนครับ ซ้ายมือ ให้โชคไปก่อนซ้ายมือนะครับ เพราะว่าเขามองว่าเดี๋ยวพ่นไม่ทั่วเดี๋ยวไม่ตายเดี๋ยวไม่ทั่วถึง แต่อันเนี้ยถ้าศัพท์เทคนิคเรียก run off ก็คือการสิ้นเปลืองโดยใช่เหตุ
สิ่งที่เราจำเป็นต้องจดบันทึกนอกเหนือจากว่าพ่นทั่วไม่ทั่วคือต้องรู้ว่าอัตราพ่นที่เหมาะสมเท่าไหร่ แต่เป็นวิธีการที่ง่ายสะดวกแล้วก็เป็นวิธีการที่ได้รับการยอมรับในเรื่องของการทดสอบเครื่องพ่นยาของทั้งโลกนะครับ แล้วก็วิธีการที่สองครับที่พี่เล่าให้ฟังนะครับก็คือการใช้สีสะท้อนแสง นะครับวิธีการนี้ เราจะไม่รู้จำนวนละอองสารแต่เราจะรู้เป็นเกรด เนาะเพราะฉะนั้นหลังจากพ่นเสร็จนะครับก็จะมาดูในห้องมืดนะครับห้องนี้
ว่าคนพ่นเนี่ยละอองเขาจะเป็นเม็ดใหญ่ๆนะครับ ก็จะมีที่ละอองที่นะครับอยู่ที่แต่ว่าใต้ใบจะไม่มี ในส่วนของโดรนเนี่ย อันนี้ในในส่วนของโดรนนะครับในโดรนเนี่ยต้นทุเรียนนะครับ เราก็อาจจะถ้าตรงให้มืดๆหน่อยเราจะเห็นละอองแสงเนี่ยเราจะเห็นว่าละอองเนี่ยก็โอเคนะครับขนาดเราลดอัตราพ่นไปที่เหลือแค่สี่ลิตรต่อไร่นะครับเรา
ในอนาคตหนูมองว่าโดรนเป็นสิ่งสำคัญต่อการเกษตรมากๆเลยค่ะ เพราะว่า เทคโนโลยีสมัยนี้ มันจะใช้แทนแรงงานคนได้ แล้วก็ในอนาคต เทคโนโลยีจะเข้ามาช่วยในเรื่องมากกว่าแค่กำจัดแมลงมากกว่ากำจัดการพ่นยาแน่นอนเลยค่ะ
เราก็เปิดโอกาสให้บุคคลภายนอก หรือว่าเกษตรกรที่สนใจมาเข้าร่วมในการฝึกอบรมครั้งนี้ด้วยครับ อยากจะให้นักศึกษาและผู้เข้าร่วมเนี่ยได้มีประสบการณ์จริงในการใช้โดรนชนิดต่างๆนะครับ แล้วก็ถามว่าประสบความสำเร็จไหมวันนี้นะครับ ก็นักศึกษาก็ได้มีโอกาสเรียนรู้ดังเป้าหมายที่เราได้วางไว้ครับ